เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะระวังมีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้เสียใจ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก เดินทางไกลนะคะ หรือบางคนกำลังอยากเป็นอิสระกับปัญหาหลายๆอย่างนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากอยู่คนเดียวไม่อยากยุ่งกับใคร มีเรื่องให้เสียใจไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้จะมีคนคิดถึงนะคะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนสมัยเรียนนะคะ หรือคนเก่าๆ หรือจะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนคิดถึงนะคะในช่วงนี้ ช่วงนี้หลายๆ คนกำลังอยากจะเป็นอิสระจากอะไรหลาย ๆ อย่าง จะมีเรื่องให้คุณเสียใจนะคะ หลาย ๆ คนอาจจะมีเรื่องนะคะ มีปัญหากับแฟนนะคะ ทะเลาะกันนะคะ ในช่วงนี้ใครมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบความดันโลหิตสูงนะคะ ในช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะได้เจอคนที่คุณรอคอย สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 306 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ